สวัสดีค่ะมาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงนะ เขาเงียบหายไปนะคะสำหรับชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินคือชาวราศีพฤษภกันย์มังกรค่ะ เรามาดูกันว่าพลังงานในตอนนี้ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงอยู่คะตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย Wheel of Fortune ค่ะ King of Cup Nine of Wands สี่ดาบออกเป็นช่วงเวลาที่เขาก็เหมือน หยุดคิดตกตะกอนความคิดตัวเองอะค่ะ เหมือนกับว่าทบทวนเนอะว่าความสัมพันธ์นี้จะเอายังไงดีจะไปยังไงต่อหรือว่ายังอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะสามไม้8เหรียญ3เหรียญ ก็มีโอกาสค่ะที่เขาจะกลับมาคุยที่เขาจะกลับมาเคลียร์ใจนะ King of Swords ค่ะ7ถ้วยและ8ไม้โอเคค่ะสำหรับตอนนี้บอกเลยว่าเขารอจะเวลารอจังหวะรอโอกาสที่จะกลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเขาไม่มั่นใจในความสัมพันธ์เขาไม่แน่ใจตัวเองค่ะเขากลับไปคิดทบทวนกลับไปเหมือนกับว่าตกตะกอนความคิดตัวเองก่อนนะว่าจะเอายังไงต่อกับคุณนะ เหมือนกับชอบก็ชอบแหละแต่ว่าก็กลัวค่ะกลัวที่จะไม่ใช่หรือไม่ เขาเหมือนกับว่าเขาไม่มั่นใจว่าคุณใช่หรือไม่ใช่สำหรับเขาอะเนาะ เหมือนเขาก็กลับไปคิดนะคะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วเขายังอยากคุยกับคุณอยู่เขายังอยากกลับมาในความสัมพันธ์ เขาแค่รอเวลารอจังหวะที่จะติดต่อคอนแทคคุณมานะในตรงนี้พลังงานขึ้นมาค่ะ เขาจะขอกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วจะเหมือนกับ มันจะดีขึ้นกว่าเดิมเหมือนเขาพยายามที่จะอยาก กลับมาคุยกลับมาคบแบบจริงจังหรือว่าศึกษาดูใจกันแบบจริงจังอะค่ะเหมือนที่ผ่านมาอาจจะแค่คุยแบบเล่นๆแล้วเงียบกันไป ในตอนนี้ที่เขากลับมาเขาจะจริงจังขึ้นแล้วก็มองไปถึง เหมือนอยากที่จะปรับสถานะความสัมพันธ์ด้วยถ้าเป็นไปได้เนาะถ้าคบกันได้แล้วไปกันต่อได้จริงๆเขาก็อยากที่จะคบกับคุณแบบยาวๆค่ะ ในตรงนี้เขาตัดสินใจแน่วแน่แล้วเนาะว่าเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นช่วงเวลาที่คิดเยอะคิดมากแล้วว่าคิดอะไรหลายๆอย่างค่ะทบทวนตัวเองนะว่า จริงๆแล้วใจเขาเป็นยังไงใจเขายังอยู่กับคุณไหมใจเขาชอบคุณจริงๆไหม พลังงานของ8ไม้ขึ้นมาปิดท้ายเนาะยิ่งมายืนยันนะคะว่าถ้ากลับมาคุยกันแล้วกลับมาเคลียร์ใจกันแล้วยังสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ยังมีแนวโน้มที่จะ สานต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้กันแบบยาวๆอะค่ะก็บอกเลยนะคะว่าในหลายๆคู่มีโอกาสสูงมากเลยว่าในเดือนนี้จะได้กลับมาคุยกันกลับมาได้สานความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งนึงค่ะ ในหลายๆคู่อาจจะเป็นการคอนแทคกันจากทางโซเชียลก็ได้นะเพราะมันเป็นพลังงานของ8ไม้ เหมือนกับมีการติดต่อโทรทักทายกันนะคะในช่วงเดือนนี้ ค่ะยังไงแล้วบอกเลยว่าพลังงานของเขาต้องการที่จะกลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขายังรักยังอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้จริงๆไหม หรืออยากกลับมาอยู่หรือเปล่า 8 ดาบค่ะ เขาตัดใจไม่ได้เนาะ 4 ไม้ยังคงคิดถึงค่ะ The Hanged Man 5 ถ้วย ก็เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเขาเคยอกหักเคยเสียใจเคยผิดหวังเรื่องความรักมาค่ะ มันก็เลยทำให้อะไรมันเหมือนกับยากสำหรับเขา หรือทำให้เขายังไม่เปิดใจเนาะ 10 ถ้วยค่ะ 2 ถ้วย 6 ไม้ เมื่อเขามาพบมาเจอคุณน่ะ เขารู้สึกดี เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ถูกสเปคตรงไทป์ เป็นคนที่เหมือน พูดง่ายๆว่าเหมือนกับเป็นสเปคของเขาอะ ในตรงนี้เขาอยากที่จะคุย เขาอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์จริงๆอะค่ะ แต่ที่ผ่านมาเหมือนกลัว เหมือนลังเลใจ เหมือนไม่กล้าที่จะเปิดใจแบบจริงจังเนาะ The Sun ค่ะ The Moon Page of Pentacles ยังไงแล้วยังรักยังมีใจยังอยากกลับมาค่ะ ในตรงนี้ตัดใจไม่ได้เนาะ 8 ดาบ ตัดใจไม่ได้ที่หายไปเงียบไปก็กลับไปคิดทบทวนตัวเองนะว่าจะยังไงต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ จริงๆแล้วถ้าเขาเองอะเขาคบใครแล้วเขาอยากคบแบบจริงจัง อยากคบแบบคบไปยาวๆ ในตรงนี้ก็เลยทำให้เขาคิดเยอะคิดมากที่จะเปิดใจคบใครสักคนหนึ่งอะค่ะ ก็บอกเลยค่ะว่าในตรงนี้เขาจะกลับมาเคลียร์ใจกลับมาคบคุณแบบจริงจังอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถามว่าเขาเป็นคนคิดเยอะคิดมากไหมเป็นคนคิดมากนะ เป็นคนที่เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไปคิด เป็นคนที่เก็บรายละเอียดเก็บดีเทลอะค่ะ คนคนนี้ บางครั้งบางทีมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดู ช้าดูยุ่งยากหรือว่าบางครั้งบางทีเขาก็ดูเหมือน เข้าถึงยากนิดนึงอะค่ะ คนคนนี้ แต่การกลับมาคุยกันกับคุณครั้งนี้บอกเลยว่ามีความหวังมีอนาคตเหมือนเขามองไปถึง การคุยกันแบบจริงจังอะค่ะ การคุยกันแบบอยากปรับสถานะความสัมพันธ์เนาะ ในตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ The Hanged Man The High Priestess Page of Wands 5 เหรียญ ก็ถามว่ายังมีความไม่มั่นใจ มีความไม่แน่ใจในความสัมพันธ์อยู่นะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ 8 ถ้วย กลัวความผิดหวัง กลัวความเสียใจ Temperance แต่ยังคงประคับประคองความสัมพันธ์กันค่ะ Queen of Swords The Moon 10 ถ้วย The Lover โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ชาวธาตุดินบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคิดมาก ค่อนข้างที่จะคิดเยอะ เพราะว่ากลัวเขาจะ ยังเขาเรียกอะไร กลัวความไม่จริงจัง กลัวอะไรที่มันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม กลับไปมีปัญหาเดิมๆอะค่ะ ในตรงนี้ค่อนข้างที่จะคิดเยอะอยู่ แต่ถามว่าต้องการไปต่อความสัมพันธ์ไหม ต้องการไปต่อค่ะ เพราะยังไงแล้วยังรักยังผูกพัน ในตรงนี้ค่ะ กลัวความผิดหวัง เหมือนคิดมากอะเหมือน มีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่ชัดเจนเนาะ มันยังคลุมเครือในความสัมพันธ์นะคะต้องการความชัดเจนจากเขาต้องการความมั่นอกมั่นใจจากเขาอะเหมือนอยากให้เขาทำให้คุณได้สัมผัสได้ว่าเขาจริงจังจริงใจกับคุณแค่ไหนนะ ในตรงนี้ก็บอกเลยค่ะคุณจะเจอกับสถานการณ์ที่เขาไม่มีเวลาให้กับคุณหรือว่าไม่ค่อยได้เจอกันกับคนรักนะ การกลับมาคุยกลับมาเคลียร์ใจกันครั้งเนี้ย มันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือน กลัวกลัวกับความผิดหวังกลัวกับความเสียใจเพราะว่ามันเหมือนกับไม่ค่อยได้เจอกันด้วยแล้วก็ เหมือนเขาทำให้คุณรู้สึก ได้ถึงความ ไม่มั่นคงไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นะคะเขาอาจจะดูแล take care คุณไม่มากเท่าที่ควรไม่มากเหมือนเดิมอะค่ะทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงในความสัมพันธ์นี้เนาะแต่บอกเลยค่ะว่ายังไม่ move on เนาะยังคงไปต่อค่ะยังคงประคับประคองยังคงคอยปรับตัวเข้าหากันอยู่นะในตรงนี้ค่ะ ในหลายๆครั้งนะคุณพยายามที่จะตัดใจจากความสัมพันธ์นี้แต่ก็ทำไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเหมือน ลึกๆแล้วมันรักมันผูกพันอะทำใจไม่ได้ move on ไม่ได้อะค่ะก็ยังคงไปต่อความสัมพันธ์นี้นะแต่บอกเลยว่ามันมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นนะคะระหว่างคุณกับเขามันเหมือนกับ ต้องให้เวลากันและกันนะคะในตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสพอสมควรแหละสำหรับชาวธาตุดินเนาะแต่ยังไงแล้วสถานการณ์ความสัมพันธ์ยังมีกันและกันแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ happy ending ไม่ได้หวานแหววไม่ได้โรแมนติกไม่ได้ราบรื่นนะคะแต่ยังคงไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ยังคบกันต่อยังคุยกันต่อค่ะเพียงแต่ว่ามันต้องปรับตัวมากๆระหว่างคุณกับเขาเหมือนกับว่า มันจะมีเรื่องของความระหวาดระแวงเรื่องของความหึงหวงเรื่องของความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์เข้ามาแต่ยังไงแล้วชาวธาตุดินยังไม่ถอดใจเนาะยังคงไปต่อในความสัมพันธ์ค่ะแล้วยังคงแบบประคับประคองกันไปได้อยู่นะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามา ในช่วงนี้ตอนนี้ไม่เอ่ย King of Swords 5ถ้วย The Tower King of Cup 5ไม้ เหมือนสถานการณ์ที่เป็นอยู่ค่อนข้างที่จะ สับสนอลหม่านอยู่แล้วเนาะ7ถ้วย The Hermit 2เหรียญ The Hierophant และ6เหรียญค่ะในตรงนี้เนาะยังไม่มีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะสำหรับชาวธาตุดินเนาะเหมือนยังไงแล้ว เขายังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณอยู่ยังไงแล้วคุณยังไม่เปลี่ยนใจอ่ะคุณยังไม่มองใครทั้งนั้นนะคะคุณยังคงโฟกัสอยู่ที่เขาคนนี้คุณยังตัดใจจากเขาไม่ขาดยังไงแล้วคุณยังให้โอกาสเขาอ่ะไม่ว่ามันจะมีความยุ่งยากมีอุปสรรคมากมายแค่ไหนอ่ะคุณพร้อมที่จะปรับตัวปรับใจกับเขาคนนี้ค่ะ ค่ะยังไงแล้วยังไม่มีคนใหม่ๆเข้ามายังไม่มีคนที่ ปิ๊งคนที่ชอบหรือยังไม่มีคนเข้ามาที่ทำให้ชาวธาตุดินได้สนใจในช่วงนี้เนาะยังไงแล้วยังรักยังรอเขาคนนี้คนเดียวอยู่ค่ะ ค่ะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุดินนะคะราศีพฤษภกันย์มังกรนะได้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่มีอุปสรรคปัญหาต่างๆนี้ไปได้ด้วยดีนะแล้วขอให้ได้กลับมาคุยกันขอให้ได้เคลียร์ใจกันค่ะขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาสมหวังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ